ก็อย่างที่แนะนำตัวนะครับผมดร.ทิวัตถ์ พงศ์ถาวรกมลนะครับเป็นนักวิจัยจากทีมวิจัยระบบระบุตำแหน่งและบ่งชี้อัตโนมัตินะครับกลุ่มวิจัยการสื่อสารและเครือข่ายของศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือ NECTEC นะครับกระทรวงอวนะครับ วันนี้จะมา บรรยายในหัวข้อการออกแบบสายอากาศ แบบ array คลื่นความถี่ X-band นะครับสำหรับใช้ในงาน ระบบค้นหาและแจ้งเตือนสิ่งกีดขวางข้างหน้าขบวนรถไฟนะครับ เดี๋ยวอาจจะขอออกตัวก่อนว่าเมื่อเทียบกับอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับจากทางมจพ.เนี่ยผมอาจจะเป็นแค่ คนทำงานที่สนใจในเรื่อง ในหัวข้อนี้นะครับอาจจะยังไม่เป็นผู้เชี่ยวชาญมากเท่ากับอาจารย์ทั้งสองคนนะครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์สราวุธมากครับที่แบบว่าให้ความกระจ่างในเรื่องของ Meta Surface นะครับเพราะว่าคือเคยได้ยินแต่ว่ายังไม่รู้ลึกขนาดนี้นะครับก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับงานผมเองด้วยในอนาคตนะครับ อันนี้เป็นเดี๋ยวขอไปเร็วนะครับผมจบจากประเทศจีนนะครับแล้วก็มาเริ่มงานที่ NECTEC ตอนปี 2016 นะครับ ในตัวของเรดาร์นะครับก็คือเป็นศัพท์ย่อมาจาก Radio Detection and Ranging นะครับเป็นการใช้คลื่นวิทยุให้เป็นประโยชน์ในการที่จะ sense หรือว่า detect หาวัตถุต่างๆนะครับอันนี้ยังเป็นการใช้คลื่นผ่านตัว medium ที่เป็นแบบ common นะครับอย่างที่อาจารย์สราวุธบอกนะครับคือยังไม่เป็น Meta Surface ที่แบบจะผ่านไปได้นะครับก็คืออย่างที่เรารู้กันนะครับคลื่นเวลาเดินทางในอากาศเนี่ยจะมีความเร็วใกล้เคียงความเร็วแสง นะครับแล้วก็ เวลาที่ไปเจอกับวัตถุนะครับที่มีขนาดใหญ่กว่า ของตัวความยาวคลื่นเนี่ยมันก็จะมีการสะท้อนบางส่วนออกมานะครับแล้วก็มีบางส่วนที่ จะส่งผ่านไปนะครับถ้าเกิดตัววัตถุมีขนาดเล็กกว่าความยาวคลื่นเนี่ยมันเรดาร์มันจะจับไม่เจอนะครับอย่างงานวิจัยของ X-band เนี่ยคลื่นจะอยู่ที่ประมาณ 8-10 กิกะเฮิรตซ์นะครับแสดงว่าความยาวคลื่นเนี่ยจะประมาณ3เซนในทางทฤษฎีก็คือถ้าวัตถุมีขนาดเล็กกว่า3เซนก็คือต้องเล็กมากเนาะคลื่น X-band เนี่ยมันจะจับไม่เจอนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะขอพูดถึงตัวแอปพลิเคชันของเรดาร์นะครับ เรดาร์เนี่ยก็คือเขามีศัพท์ว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็น dual use technology นะครับแปลว่าเป็นเทคโนโลยีใช้2ทางครับก็คือใช้ทางด้านการทหารได้ด้วยแล้วก็ใช้ทางด้านพลเรือนได้ด้วยนะครับ แต่ก็มีคนพูดติดตลกว่ามันต้องเรียก dual use technology เพราะว่ามันจะได้สามารถเอามาขายได้ ในทางพลเรือนนะครับก็คือถ้าเกิดเพราะจริงๆแล้วตามหลักเนี่ยเรดาร์เนี่ยจะใช้หนักๆหลักๆในเรื่องของทางด้านการทหารนะครับ ในภาพทางด้านซ้ายแรกเนี่ยก็คือจะเป็นเขาให้ชื่อว่าเป็นเรดาร์อันแรกของโลกนะครับอยู่ที่เยอรมันนะครับที่วอชบวกนะครับเรียกว่า Würzburg Laser นะครับ Laser เป็นภาษาเยอรมันแปลว่ามีขนาดใหญ่นะครับก็คือเป็นเรดาร์ในช่วงของความถี่ UHF นะครับ560 เมกะเฮิรตซ์นะครับ มีเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยถึง 7.5 เมตรนะครับแล้วก็อันนี้เป็นตัว High Power นะครับ8กิโลวัตต์นะครับได้ระยะทางทำการเนี่ย ถึง 70 กิโลเมตรนะครับโดยที่มีความคลาดเคลื่อนอยู่ที่ 15 เมตรนะครับเป็นเรดาร์ที่ใช้เอาไว้หาตำแหน่งของเครื่องบินของทางฝั่งอังกฤษนะครับเพื่อที่จะได้เล็งปืนแล้วก็ยิงไปได้นะครับ อยู่ที่เยอรมนีนะครับแล้วก็ ภาพตรงกลางครับโทษทีครับพอดีเขียนทำไม่ทันก็คือตัวทางด้านบนเนี่ยก็คือเป็น เขาบอกกันว่าเป็นเรดาร์ของที่รัสเซียครับอยู่ที่เชอร์โนบิลนะครับเป็นลักษณะการเอาสายอากาศขนาดใหญ่เนี่ยมาวางกันเป็น array ซึ่งยังไม่มีใครบอกได้ว่ามีเอาไว้ทำอะไรนะครับบางสมมติฐานก็บอกว่ามีเอาไว้สำหรับตรวจจับ missile จากทางด้านฝั่งของอเมริกานะครับ แล้วก็ตัวทางด้านล่างจะเป็นเรดาร์แบบ phased array เหมือนกันนะครับของที่阿拉สกานะครับก็คือว่า จะเป็นทางด้านของทางฝั่งอเมริกานะครับเป็นความถี่ L band นะครับ 1,200 ถึง 1,400 เมกะเฮิรตซ์นะครับมีระยะทำการอยู่ที่ 3,200 กิโลเมตรนะครับก็คือเอาไว้สำหรับ เป็นทางด้านความมั่นคงนะครับดูแบบว่าภัยคุกคามทางด้านอากาศทางเครื่องบินแล้วก็ missile ที่เข้ามานะครับเป็นค่อนข้างเป็นอุปกรณ์สำคัญในช่วงของสงครามเย็นจนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็ในอันสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นเรดาร์ความถี่ X band นะครับของบริษัท Lockheed Martin นะครับเป็นบริษัทชื่อดังที่ทำเครื่องบินรบจรวดเรดาร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นรุ่นTPQ 53 นะครับเป็น X band ซึ่งมีศักยภาพในการที่จะตรวจจับ อาจจะเป็นเครื่องบินรถถังหรือว่าวัตถุที่เคลื่อนที่ไม่เร็วมากเนี่ยได้ถึง60กิโลเมตรนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นกระสุนปืนเป็นจรวดเนี่ยจะได้อยู่ที่20กิโลเมตรนะครับ เมื่อกี้บอกแล้วว่าเป็น dual use นะครับก็คือตัวเรดาร์เนี่ยในทางพลเรือนเนี่ยก็ยังใช้ในเรื่องของเรดาร์ตรวจอากาศนะครับถ้าเป็น X band เนี่ยจะให้ระยะทำการได้ถึง60กิโลเมตรนะครับเนื่องจากมีข้อจำกัดเรื่องความยาวคลื่นอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับว่าจะอยู่ที่ประมาณแค่3เซนติเมตรนะครับ ตัวอย่างในภาพข้างล่างก็คือ จะมีตัวเรดาร์ phased array ที่เป็นเรดาร์ตรวจอากาศเนี่ยของทางโตชิบ้านะครับเขาก็มีการทำวิจัยร่วมกับมหาลัย โอซาก้านะครับ ก็คือเขาจะทำเป็นเรดาร์ที่เป็น phased array นะครับที่เป็นตรวจอากาศได้นะครับ ในภาพทางด้านขวาบนจะเห็นว่าเรดาร์แบบ phased array คืออะไรก็คือเราใส่ phase ที่ไม่เท่ากันไปที่สายอากาศย่อยๆต่างๆนะครับเวลาที่เราใส่ phase ที่เป็นค่าที่ต่างกันเนี่ยสัญญาณสุทธิที่ออกมามันจะทำให้เหมือนสัญญาณตัวสัญญาณหลักที่รวมแล้วเนี่ยมันเบนไปในทิศต่างๆที่เราต้องการนะครับ ถามว่าในไทยนะครับก็คือของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเรายังไม่มีเรดาร์แบบ phased array แต่เรามีเป็นแบบเป็นจานสายอากาศยักษ์นะครับก็คือเป็น High Power ทั้งS band C band แล้วก็ X band นะครับก็คือ ยิ่งถ้าเกิดความถี่ต่ำเนี่ยก็จะมีระยะทำการที่มากขึ้นนะครับแต่ความละเอียดในการตรวจจับก็จะน้อยกว่าเรดาร์ที่ความถี่สูงนะครับเรดาร์ X band ของกรมอุตุก็จะเป็นลักษณะแบบเป็นรถ mobile ก็คืออยู่ทางด้านหลังรถแล้วก็ใช้สำหรับเป็นภารกิจพิเศษนะครับอาจจะเช่นเวลามีขบวนเสด็จเวลาอะไรเงี้ยครับสามารถจะย้ายจุดได้นะครับ แล้วก็เวลาที่เรดาร์มันทำภาพขึ้นมาก็จะเหมือนกับภาพทางด้านขวามือนะครับเป็นภาพเรดาร์ imaging นะครับของอันนี้ก็เป็นของกรมอุตุนิยมวิทยาเหมือนกันน่าจะเป็น S band นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเรดาร์ที่ใช้ตรวจจับโดรนนะครับภาพทางด้านซ้ายมือสุดจะเป็นเรดาร์ Brighter นะครับใช้ที่สนามบินฮีโธรของที่ลอนดอนนะครับเป็นเรดาร์X band เหมือนกันนะครับโดยมากเรดาร์โดรนเนี่ยจะเป็น2ความถี่เป็น X band แล้วก็ KU band นะครับ KU band ก็คือ13 ถึง 18 กิกะเฮิรตซ์นะครับเพราะว่าเนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยโดรนก็มีขนาดเล็กลงด้วยนะครับเหมือนกับภาพทางด้านขวามือนะครับโอเคภาพตรงกลางจะเป็นตัว ground เรดาร์ ของที่เมืองจีนนะครับ แล้วก็ ในทางทหารเนี่ยเรดาร์ที่เป็นขนาดพกพาขนาดเล็กที่ต้องการใช้ตรวจจับผู้บุกรุกหรือว่าเป็นบุคคลที่เดินป่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถ จะพกพาได้ง่ายครับแต่จะมีระยะทำการที่สั้นนะครับ โอเคทีนี้ในเรื่องของ ตัวงานของผมนะครับก็คือก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่อง CST อาจจะขอ อธิบายตัวงานที่กำลังสนใจอยู่นะครับก็คือจะเป็นการพัฒนาระบบเรดาร์เนี่ยที่จะเอามาใช้ตรวจจับสิ่งกีดขวางข้างหน้าขบวนรถไฟนะครับซึ่งมีโจทย์ว่ารถไฟเนี่ยวิ่งด้วยความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ว่าต้องการจะ detect ตัววัตถุที่มาขวางทางเนี่ยที่สักประมาณ 1,500 เมตรนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือที่ต้องการ 1,500 เมตรเพราะว่ารถไฟเนี่ยต้องการใช้ระยะทางอย่างต่ำในการที่จะเบรกให้หยุดทันเนี่ยอยู่ที่ 700 เมตรนะครับ ซึ่งงานนี้ก็เราได้ทำร่วมกับทางState Railway of Thailand นะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยครับ อันนี้เป็นสภาพปัญหาทั่วไปนะครับก็คือ เรามีเหตุการณ์ที่รถไฟชนกับสิ่งกีดขวางนะครับหลักๆจะเป็นรถยนต์นะครับรถจักรยานยนต์นะครับหรือว่าเป็นตัวบุคคล นะครับแล้วก็ pain point จะอยู่ที่ทุกวันนี้ของทางรฟท.เนี่ยเขาไม่มีระบบอะไรมาใช้ดูวัตถุที่อยู่ข้างหน้านะครับจะใช้วิธีการใช้สายตาสังเกตจากคนขับนะครับซึ่งถ้าเป็นกลางวันเนี่ยจะได้อยู่ในช่วง300เมตรเท่านั้นนะครับซึ่งจะไม่เพียงพอกับ ระยะทางที่ใช้ในการเบรก ของรถไฟสักประมาณ700เมตรนะครับ ทีนี้ก็คือจากสถิติเนี่ยเรามีอุบัติเหตุค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับก็คือข้อมูลจุดตัดผ่านทางรถไฟเนี่ยหลักๆแบ่งออกเป็น2อย่างครับคือจุดที่ได้รับอนุญาตกับจุดที่ไม่ได้รับอนุญาตภาษาชาวบ้านเขาเรียกทางลักผ่านนะครับก็คือจะแบบจะแอบข้ามกันอะไรเงี้ยครับก็อุบัติเหตุที่เกิด จากทางลักผ่านเนี่ยก็จะมีมากเหมือนกัน นะครับแล้วก็ ตัวที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยก็จะเป็นรถยนต์นะครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับรถบรรทุกนะครับ เราคาดหวังว่าอุบัติเหตุตรงนี้จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้เพียงเฉพาะแค่การพัฒนาเรดาร์นะครับแต่อาจจะเป็นการพัฒนาของสาธารณูปโภคต่างๆนะครับอาจจะเป็นแบบทางกั้นที่แบบว่า มีระบบที่ค่อนข้างจะ safe นะครับ อันนี้เป็น literature review อันนี้จะเป็นตัวเรดาร์ของรัสเซียนะครับ เป็นคลื่น W band ครับคลื่น W band เนี่ยอยู่ในช่วง 76 กิกะเฮิรตซ์นะครับ จริงๆ เหมือนกับความถี่เรดาร์รถยนต์ในปัจจุบันของเรานะครับ ทางรถยนต์ที่เป็นEV ไฟฟ้าไร้คนขับเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ 76 ถึง 81 กิกะเฮิรตซ์นะครับ เป็นช่วงความถี่ที่กสทช จะให้ใช้ได้นะครับ พอดีอันนี้ก็เป็นตัวเรดาร์ที่เป็น ติดเอาไว้ที่หน้าตัวรถไฟเหมือนกันนะครับ แต่ว่ายังเอามาใช้กับงานของเราไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีระยะทางที่สั้นนะครับ คือ 500 เมตรนะครับ เรดาร์ตัวนี้จริงๆของรัสเซียเนี่ยเหมาะที่จะใช้ในการต่อขบวนครับ เพราะว่าเนื่องจาก W band เป็นคลื่นที่มีความถี่สูงยิ่งยวดนะครับทำให้ความยาวคลื่นมันจะสั้นนะครับก็คือมันจะ มีค่าความคลาดเคลื่อนของไอตัวระยะทางน้อยนะครับ เหมาะแก่การที่จะใช้ในการต่อขบวนนะครับ ซึ่งอันนี้เท่ากับ 15 เซนติเมตรนะครับ ตัว accuracy ในส่วนของเรดาร์นะครับ ก็คือหลักๆในโลกนี้ผมว่ามันจะมี 2 ตัวนะครับ เป็นตัว continuous wave เป็น CW radar กับเป็น pulse radar นะครับ โดย rule of thumb แล้วเนี่ย pulse radar จะให้ระยะทางที่ไกลกว่านะครับ จริงๆเรดาร์ทางการทหารที่ผมได้โชว์ไปก่อนหน้านี้ก็จะเป็น pulse radar ครับ คือส่งสัญญาณเป็นช่วงความถี่แค่สั้นๆนะครับ จะได้ระยะทางที่ไกลนะครับ จะไม่สูญเสียพลังงานไประหว่างทางเท่า CW แต่ว่า pulse radar เนี่ยมีข้อจำกัดคือจะมีระยะบอดครับ หมายถึงถ้าเกิดว่าตัววัตถุมันอยู่ใกล้กับเรดาร์มากเกินไป เช่น 50 เมตร หรือ 100 เมตรลงมาเนี่ย มันจะมีระยะบอดแล้วมันจะไม่เห็นได้นะครับ เราจึงเลือกใช้ตัว FMCW นะครับ ซึ่งย่อมาจาก Frequency Modulated Continuous Wave Radar นะครับ Frequency Modulated นะครับ ก็คือหมายถึงว่าเราปรับความถี่ครับ เราจะเลือกความถี่ตอนต้นนะครับ เป็นเส้นสีแดง แล้วก็sweep ความถี่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ พอถึงความถี่สูงสุด เราจะกลับมาเริ่ม sweep ใหม่ที่ตรงความถี่แรกนะครับ แล้วก็ทำต่อนะครับ ความถี่ทุกคลื่นทุกช่วงที่sweep ไปเนี่ยจะไปกระทบกับวัตถุ แล้วก็สะท้อนกลับมานะครับ เป็นทางด้าน ทางเส้นสีเขียวนะครับ ก็คือความถี่ที่เรา sweep ไปเนี่ยมันก็จะกลับมา หมดเลยนะครับ จนตลอดเส้นนะครับ เราจะหาระยะเวลาที่มันที่เป็น time delay นะครับ ที่เป็นตัว delta t เนี่ย แล้วก็เอามาคำนวณหาครับว่าตัววัตถุเนี่ยมันจะอยู่ห่างจากเราไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวค่าตัวความถี่ของ FD ใหญ่ตัวเนี้ยคือเป็นความถี่ด็อปเปอร์ก็จะสามารถหาความเร็วของวัตถุได้ด้วยนะครับ ว่ากำลังเคลื่อนที่เข้าหาหรือออกจากตัวเราเนี่ยเป็นความเร็วเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นระบบคร่าวๆของที่เราได้ลองทำนะครับ ก็คือจะเริ่มจากตัวที่เป็นตัว sweep ค่า voltage นะครับ เราใช้ช่วง 4-9 โวลต์นะครับ เพื่อจะไป drive ตัวกำเนิดสัญญาณ X-band นะครับ ช่วงประมาณ 8-12 กิกะเฮิรตซ์นะครับ เป็น X-band synthesizer นะครับ ก็เลยจะให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นค่าความถี่คลื่นความถี่ X-band ที่ถูก sweep นะครับ จริงๆจะเหลืออยู่ในช่วงแค่ประมาณ 9.4 ถึง 9.7 กิกะเฮิรตซ์นะครับ จากนั้นจะไปผ่าน power amp ขาส่งนะครับ ซึ่งเป็น preamp นะครับ ออกไม่เกิน 2 วัตต์นะครับ แล้วก็ จะมาเข้าที่ splitter นะครับ ก่อนที่ จะออกไป ถูกขยายด้วย power amp ตัวสุดท้ายนะครับอยู่ที่ 20 วัตต์นะครับแล้วก็ส่งออกไปที่ทางสายอากาศนะครับเมื่อสัญญาณไปสะท้อนกับวัตถุนะครับกลับมานะครับจะมาเข้าสายอากาศขารับ นะครับแล้วก็มาเข้า low noise amplifier ซึ่งเป็น power amp ขารับนะครับขยายทีนี้เนี่ย หลักการของ AMCW คือเราจะ split สัญญาณบางส่วนจากขาส่งมาครับแล้วก็มาเข้าตัว mixer กับตัวขารับนะครับก็ หลังจากที่สัญญาณมาเข้ากระบวนการ mixer เนี่ยมันจะออกเป็นความถี่2ตัวครับคือความถี่ผลบวกกับความถี่ผลลบ แต่ทีนี้เนี่ยเราสนใจความถี่ผลลบเพราะว่ามันลบกันแล้วเนี่ยมันจะเหลืออยู่ในช่วงประมาณ IF frequency ครับก็คืออยู่ในช่วงไม่เกิน200 เมกะเฮิรตซ์อะไรเงี้ยนะครับจากนั้นเราก็จะเอามาจับความถี่ด้วยเครื่อง Spectrum Analyzer ครับ ถ้าเกิดเราไปสนใจความถี่ที่เป็นผลบวกมันจะจับยากกว่านะครับ ทีนี้เรายังใช้เป็น horn antenna อยู่นะครับแล้วก็ ระบบของเราคือจะให้ออก เป็น power ที่ออกไปเนี่ยไม่เกิน 20 วัตต์นะครับ อันนี้เป็น link budget นะครับ แล้วก็เราไปทดสอบที่ตรงภายในพื้นที่อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยนะครับของสวทช.อยู่ในพื้นที่เดียวกับธรรมศาสตร์รังสิตนะครับก็คือจะเป็นทางเดินยาวแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เราใช้เป็นสายอากาศ horn นะครับ แล้วเราก็สามารถจะ detect วัตถุจากเครื่อง spectrum analyzer ได้นะครับที่ระยะทางต่างๆพอดีเราทำไปจนสุดทางเดินเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ220 เมตรนะครับแต่เราก็สามารถ detect ตึกที่อยู่ข้างหลังได้นะครับที่เราไม่สามารถจะทดลองได้อันนี้เป็นการสะท้อนวัตถุที่เป็นแผ่นอลูมิเนียมขนาด 1.5 ตารางเมตรนะครับ ก็คือตีซะว่ามีค่า RCS อยู่ที่ประมาณ 1-1.5 ตารางเมตรครับ โอเคทีนี้ ทุกวันนี้เราใช้เป็น horn สายอากาศอยู่ครับแล้วก็มี pain point ว่าถ้าเกิดเราต้องการจะเอาไปใช้กับรถไฟนะครับพื้นที่ห้องคนขับรถไฟก็จะมีพื้นที่น้อยนะครับเราอยากจะดีไซน์ antenna อะไรสักอย่างที่แบบเป็น planar patch antenna นะครับแล้วก็ให้มันมีขนาดเล็กกว่ามีน้ำหนักเบากว่านะครับแล้วก็มีราคาที่ถูกกว่าด้วยแต่ว่ายังให้คงสภาพ สมรรถนะการทำงานเหมือนกับตัว horn antenna ที่เราใช้อยู่นะครับก็คือจะมีกำลังขยายอยู่สัก ขอถึงสักประมาณ 15-20 เดซิเบลนะครับแล้วก็มีช่วงhalf power beam width อยู่ที่ประมาณสักประมาณ 16 องศานะครับ ทีนี้ก็เลยมาถึงว่าเราก็เลยเลือกว่าเราจะใช้ตัว Series Fed Microstrip Array Antenna นะครับ ก็ เราได้มีความร่วมมือกับเป็นบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ที่ แก่งคอยสระบุรีนะครับก็คือเขาจะมีรถไฟเป็นของตัวเองเลยนะครับ15คันนะครับแล้วก็ส่งตัววัตถุดิบเนี่ยออกไปทั่วประเทศ นะครับแล้วก็ไปสำรวจว่าอาจจะไว้ในห้องคนขับได้ไหมนะครับหรือไม่ก็จะติดเอาไว้ที่ข้างหน้ารถได้ไหมนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสภาพแวดล้อมไซต์งาน ของที่นั่นที่เดี๋ยวจะไปทดสอบกันช่วงปลายปีนี้นะครับ ทีนี้ก็คือเราก็เลยใช้ตัว CST ครับในการดีไซน์ตัว X-band antenna นะครับแล้วก็เริ่มจากใช้ตัวที่เป็น feed เข้าที่เป็น discrete port นะครับแล้วก็เราเริ่มจากการ ที่เราไปดูตัว literature นะครับที่เป็น journal ที่ทำเกี่ยวกับด้านนี้ แล้วก็พยายามจะ simulate นะครับตัว S11 นะครับที่เป็น return loss เนี่ยให้ได้ตามเขานะครับ ซึ่งผลออกมาก็ยังคลาดเคลื่อนอยู่ประมาณหนึ่งนะครับเขาว่าใช้ CST เหมือนกันนะครับเราก็เลยมีการปรับพารามิเตอร์ไปนิดหน่อยนะครับ ปรับค่า W ปรับอะไรเพื่อให้ตัว matching มันเหมาะสมในช่วงความถี่ที่เราใช้นะครับ ก็อันนี้เป็น 1D result นะครับ ก็คือ โดยทั่วไปเนี่ยเราต้องการที่จะได้ค่า side lobe level ครับ side lobe level ก็คือ ค่าซึ่งเป็นค่าเทียบของ ค่า gain ตรงกลางเนี่ยนะครับ ซึ่งมันสูงสุดนะครับ กับ gain ทางของ ที่มุมทางด้านข้างนะครับ ซึ่งโดยมากเนี่ยเรดาร์ต้องการที่จะมี side lobe level ที่ดีกว่า-15 เดซิเบลนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้นะครับ ก็คือแบบสักประมาณ 10 กว่านะครับ แล้วก็ตัว beam width ตัวนี้จะประมาณ 12 องศานะครับ ก็คือ ไปทางซ้าย-3 dB ไปทางขวาบวก3-3 dB นะครับ อันนี้ก็กลับมาที่ S parameter เหมือนกันนะครับ แล้วก็ปรับไปนะครับ ครับ อันนี้เป็นผลของตัวที่เป็น array 1คูณ8 element นะครับ ก็คือจะมี 8 element เรียงกันนะครับในทางยาว นะครับ อันนี้ก็ยังคงเป็นดีไซน์หนึ่งอยู่ครับ แต่ว่าเราเพิ่ม เราคิดว่ามันจะมีเอฟเฟกจากตัว connector นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น SMA connector ซึ่ง อันนี้เนี่ยก็คือวาดขึ้นมาใน CST นะครับ แล้วก็เราเอามาต่อใช้นะครับ แล้วก็ feed ที่เป็น waveguide feed ที่ตรงปลายนะครับ โอเค ซึ่ง อย่างสั้นๆคร่าวๆคือผลออกมาเนี่ยก็จะไม่ต่างจากเดิมมากนะครับ ก็คือเราต้องการที่จะใส่ connector เพื่อดูว่ามันจะมีผลอะไรกับ ตัวผลการทำงานหลักของตัวสายอากาศไหมนะครับ อันนี้ก็คือผลออกมาก็คือเราได้ค่า gain อยู่ที่ประมาณ 16 dBi นะครับ แล้วก็ side lobe level ก็อยู่ในช่วง ที่ยังไม่ถึง 15 เดซิเบลนะครับ แต่ก็คือเราก็พอรับได้นะครับ ทีนี้อันนี้จะเป็นตัวดีไซน์ที่ 2 ครับ เพราะว่า เราจะเปลี่ยนตัวแผ่น PCB ครับ จาก ที่เป็น Roger ทั่วไปเนี่ยเป็นที่เป็น Roger รหัส RO 3003นะครับ เพราะว่าวงจร Power Amp แล้วก็ LNA ที่อยู่ในตัวระบบเราเนี่ยมันจะใช้ PCB ตัวนี้นะครับ เราตั้งใจว่าเราจะเปลี่ยนมาใช้ PCB รุ่นนี้ในการดีไซน์ เพราะว่าเผื่อเราจะทำเป็นแผ่นเดียวกันได้ หมายถึงว่า ทำตัววงจรย่อยต่างๆเนี่ยให้มาอยู่ในแผ่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะได้ต่อเนื่องไปที่ตัวสายอากาศเลยนะครับ โอเคครับก็เหมือนกันครับอันนี้เป็นตัวเรา run เพื่อที่จะแปล ตัวพารามิเตอร์ที่เป็นตัว L กับ W ของ patch นะครับซึ่งก็จะได้ค่าต่างๆมามากมายนะครับ เราก็มาสรุปว่าตัวที่ S11 มันลงเยอะที่สุดเนี่ยจะเป็นช่วงที่ L patch เท่ากับ 7.5 นะครับ ก็อันนี้เป็นตัวที่จะ vary ตัวค่า W ของ transmission line นะครับ ครับทีนี้เนี่ย เราก็กลับมาดูที่ ไอ้ตัวก่อนหน้าที่ทำมาเนี่ยครับเป็นตัวที่ปรับจากอันที่เราเอาดีไซน์มาจากตัว literature นะครับทีนี้คือเราก็จะกลับมาดูที่ตัว single element ใหม่ถ้าเกิดเราอยากได้ตัว antenna ที่แบบมันมีศักยภาพดีกว่าเดิมนะครับเราก็เลยมาปรับจูนใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับก่อนที่จะเอาไปทำเรียงกันเป็นแบบเป็น array 1 1 1คูณ8นะครับ โอเคโดยที่เราเซตความถี่เอาไว้นะครับอยู่ในช่วงนะครับช่วงประมาณ 9.2 ถึงจริงๆอยากได้ถึง 9.7 กิกะเฮิรตซ์นะครับที่จะให้มีค่า S11 ต่ำกว่า -10 dB ครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวradiation pattern แบบ2D result มานะครับก็คือว่าก็ดูลักษณะก็คือจะเป็นเหมือนกับตัวเป็น directional antenna แบบปกตินะครับ อันนี้พอเป็น array 1คูณ8แล้วนะครับก็คือ คุณสมบัติของ array antenna เนี่ยก็คือว่าตอนที่มันยังเป็น single element เนี่ยมันจะให้ ตัว radiation pattern เนี่ยที่ยังกว้างอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเราเอามาเรียงกันเนี่ยให้มีจำนวนมากเนี่ย beam มันจะถูกบีบให้แคบลงนะครับแล้วก็ค่า gain เนี่ยเหมือนจะแบบมันจะคล้ายๆมันจะช่วยกันทำงานนะครับให้มันมีค่า gain ที่สูงขึ้นนะครับโดยการเอาค่า gain ย่อยเนี่ยคล้ายๆเหมือนจะมารวมกันนะครับให้มันแบบมี beam ไปข้างหน้าแล้วก็มีค่า gain ที่สูงขึ้นครับแต่อันนี้ก็คือซิมออกมาได้17 เดซิเบลนะครับแล้วก็มี beam width อยู่ที่ 8 องศานะครับ ทีนี้ก็คือเราก็ลองเพิ่มไปอีกครับว่า ถ้าเกิดมันเป็น8คูณ8มันจะมีค่า gain ได้สูงได้ไปถึงเท่าไหร่นะครับซึ่งเราก็ทำออกมาแล้วได้อยู่ที่ 23 dB นะครับ อ๋ออันนี้คือลืมบอกไปว่าเรา feed ที่ตัว ที่ตัวแต่ละ element เลยนะครับที่เป็น discrete port ครับ เมื่อตัวสายอากาศย่อยๆ ของแต่ละ element เนี่ยมันทำงานร่วมกันให้กลายเป็น array เนี่ยมันจะทำให้ค่า gain มีค่าสูงขึ้นนะครับเหมือนกันรวมมันออกมานะครับ ทีนี้จะเป็นดีไซน์ที่ 3 อันสุดท้ายนะครับ ก็คือ เราพบปัญหาครับว่า 2 ดีไซน์แรกเนี่ยมันให้ตัวค่า side lobe level ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้า side lobe level เยอะเนี่ยมันจะทำให้บางทีเนี่ย ตัววัตถุที่มันสะท้อนกับตัวเรดาร์เนี่ยนะครับบางทีมันอาจจะอยู่ทิศอื่นนะครับ แต่ว่ามันจะเกิดเป็น false alarm ว่าเนี่ยมันอยู่ด้านหน้าเรา ถ้าเกิดตัว side lobe level มันเยอะนะครับ เราก็เลยใช้วิธีการแบบที่เป็น serial ที่เป็น series feed นะครับ โดยที่เราปรับให้ขนาดของตัว patch เนี่ยมีขนาดที่ต่างกันไปนะครับ เพื่อที่จะลด side lobe level นะครับ ซึ่งอันนี้เราก็เอามาจากตัว literature ที่มีอยู่ด้วยนะครับ สักครู่นะครับ โอเคครับ ซึ่ง ตัวจากผลเนี่ยก็คือเราจะใช้เป็นจุดป้อนสัญญาณอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มสายที่เป็น phase delay เนี่ยไปนะครับ ซึ่งเป็นสายตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัวโค้งนะครับ จะมีค่า phase อยู่ที่ 180 องศานะครับ แล้วก็ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของสายอากาศเนี่ยในเรื่องของ impedance matching เนี่ยนะครับเราก็ เราจะใช้ตัว short hole นะครับที่ปลายสุดนะครับตัว short hole ที่ปลายสุดของสายอากาศทั้งสองอันนะครับ สายอากาศตัวนี้ก็คือจะให้ค่า bandwidth อยู่ที่ 230 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็คือเริ่มต้นที่ความถี่ 9.4 นะครับ ถึง 9.65 กิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นตัวล่าสุดที่เราทำถึงตอนนี้นะครับ จริงๆคือต้องบอกว่าก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็คือว่าจะเป็นตัว array 1คูณ8ที่เป็นใช้วิธีการ side lobe reduction นะครับ ก็คือ side lobe เนี่ยจะต่ำไปถึงอยู่ที่ประมาณลบ 14.4 dB เลยนะครับ แต่เราต้องการให้ถึงลบ 15 dB ครับ ค่า gain จะอยู่ที่ประมาณ 17 เดซิเบลนะครับ ซึ่งก็เป็นค่า gain ที่เราต้องการเมื่อเราจะเอามาแทนตัวสายอากาศ horn นะครับ แล้วก็ มี half power beam width อยู่ที่ 8.5 องศานะครับ ซึ่งก็แคบตามที่เราต้องการนะครับ เราต้องการแคบกว่า 16 องศาครับ โอเคครับ ก็อาจจะหมดเท่านี้ครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชมรับฟังนะครับ แต่ถ้ามีคำถามอะไรก็ ขอเชิญถามได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ